ทุกคนครับ ตอนนี้ทางเกมนะครับ หรือว่าทางผู้พัฒนาเกมนะครับ เขาได้มีการเคลื่อนไหวนะครับผม ซึ่งทางหมาดาวนะครับ หมาดาวเขาได้แจ้งว่า tomorrow นะครับ อัปเดต one visit code นะครับ remove next update so get your dip unit use the code above นะครับผม ซึ่งแปลได้ว่าการอัปเดตนะครับ จะอัปเดตในวันพรุ่งนี้ แล้วก็โค้ดนะครับ หนึ่ง บี visit code นะครับ จะถูกลบในอัปเดตครั้งหน้าครับ ให้น้องๆทุกคนนะครับ ไปรับโค้ดข้างบนก่อนที่จะถึงอัปเดตวันพรุ่งนี้นะครับผม หมายความว่าครับ พี่เอ็มคิดว่านะครับ ไอโค้ดเนี่ยครับ หนึ่ง บี visit หนึ่ง บี นะครับ หนึ่งพัน gem แล้วก็น่าจะเป็นโค้ด หนึ่ง billion visit ยี่สิบเอ็ด dip นะครับ สองโค้ดเนี่ยครับ อาจจะถูกลบนะครับในการอัปเดตครั้งหน้า นั่นหมายความว่าครับ Goku Dip อันนี้ก็อาจจะหายไปนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้เติมโค้ดนะครับ แล้วก็ถ้าน้องคนไหนยังไม่ได้เติมครับ ก็แนะนำให้เติมนะครับ เพราะว่าครั้งหน้าก็อาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็พี่เอ็มก็น่าจะมาแจ้งข่าวสารนะครับ ประมาณเท่านี้ แล้วก็อย่างน้อยนะครับ เราก็ยังได้ทราบว่าพรุ่งนี้เกมก็จะมีการอัปเดตนะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้พี่เอ็มก็จะมาประมาณเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย